สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดี ตอนนี้เปลี่ยนหน้างานมาเป็น ซอยนะครับ ตอนนี้หน้ายาวเราหมดแล้วนะครับ ยังไม่หมดหรอกแต่ว่ามัน พื้นที่มันบังคับต้องให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือ เราเอา หางเป็นอาจารย์นะครับ <laughs> เอาหางไถเอารถเรานี่แหละเป็นอาจารย์นะครับ การตั้งผานเนาะ ก็แล้วแต่พื้นที่ก็จะตั้งไม่เหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวผมจะชอบ คือให้ตะแคงขวาหน่อยนึงนะครับ เวลารถมัน มาลงมาเร็วๆ เวลามันเป๋ เวลาอะไรเนี่ยมันจะจะไม่ค่อยอันตรายนะ โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าตะแคงขวานิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยเป๋นะครับ เวลามันชนหินชนอะไรเนี่ย มันจะอยู่ในแนวตรง ถ้าเราเราจะเอาทันนะครับ โดยส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่มีแนวคิดแบบไหนก็ แล้วแต่หน้างานของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ส่วนตัวผมจะจะนิยมทำแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าดินตรงนี้ถ้ามันไถเข้านี่มันจะไม่เป็นคูนะครับ คือมันจะสาดถึงกันหมดเลย นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ แต่ถ้าไถไม่เข้านี่ก็ จะเป็นคูนะครับ เป็นเหมือนร่องมันนะครับ นี่มาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ ข้างบนมันเป็นลูกรังนะครับ ข้างบน หรือบ้านผมเรียกขี้หินแห่นะครับ มันก็ ไม่ได้สนุกเหมือนรถแห่นะครับ ปวดฟันนะครับ เวลาไถมันดังแก๊ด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  <laughs> ก็ว่าไปนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับ <laughs> มาดูการทำงานครับ ตัวนี้ ไถลงมาโลสี่ครับ จะถอยถอยโลสามนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าชันอยู่นะครับ ดูพื้นที่แล้ว เป็นที่เช่าเขานะครับ เราจะปลูกมันสำปะหลังครับ ก็คือเอาขี้หมูมาไว้แล้ว ไถแล้วก็สาดขี้หมูแล้วก็ จะยกล่องอีกทีนะครับ ก็จะหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ ใจจริงก็จะจะปลูกอย่างอื่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มี ตลาดรองรับนะครับ คือ ต้องเข้าใจเนาะเนาะครับ เกษตรกรก็ต้อง ทำ อะไร ยังไงล่ะ ผลผลิตมันต้องออกตามราคาของพ่อค้านะครับ ถ้าไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเราปลูกอะไรมัน มันก็ขายไม่ได้อย่างนี้ครับ ผลกระทบมาถึงเราอีกเหมือนเดิมนะครับ ปลูกอันที่มันขายได้ดีกว่านะครับ <laughs> ครับมาดูการทำงานครับ เวลาขาขึ้นนี้เราต้องสังเกต ก้อนหินหรืออะไรนี้เราต้องสังเกตไว้นะครับ เวลาไถลงมาเราจะได้ยกผานทันนะครับ รอบก็อยู่ที่ ไม่ถึงพันนะครับประหยัดน้ำมัน ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเข้านะครับเราเลยถอยเตลิดมาเพราะว่าเป็นของเราเองนะครับเอาเข้าไว้ก่อนครับ มันมันจะได้ลงหัวดีนะครับ นี่วางสุดนะครับ ไอโลสี่นะครับ นี่คือไม่ได้เลี้ยงหางนะครับ หินครับหินหินหิน เปลี่ยนเกียร์เป็นโลสามนะครับเพราะว่า มืออีกข้างหนึ่งยก control ไม่ได้นะครับ นี่นะครับถ้าเรามาเร็วก็โอกาสที่ผานเราจะเสียหายหรือรถจะจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็จะตะแคง ขวานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้รถมันเป๋ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ถนัดนะครับ โดยส่วนตัวผมถนัดแบบนี้นะครับ ก็ เป็นการทำงานเอามาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ไม่ใช่มาแลกเปลี่ยนกันดูหรอก เอาวิถีชีวิตของ รถไถบนเขานะครับมา มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะ ทำคลิปใหม่ ลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับ